สวัสดีครับ ช่วงนี้ผมวิ่งวนอยู่ด่านแม่สายหลายรอบนะครับ เพราะว่าผมจะต้องมาส่งของให้น้องแป้ง ก็ตอนนี้นะ มาซื้อมาซื้ออะไรบ้างมาซื้อสายชาร์จแบตสายหูฟังพอดีมันขาดแล้วก็ มาดูบรรยากาศหน้าด่านแม่สายครับเงียบเหงามากเลยจะปีใหม่แล้วจริงๆรถต้องต้องวิ่งพลุกพล่านคนต้องแน่นร้านค้าต้องแบบ คึกคืนครับ แต่ณวันนี้คือมันไม่ใช่ไง โรงแรมที่พักอะไรก็เงียบหมดเลยนะครับเห็นใจผู้ประกอบการทั้งหลายครับเหมือนผมแหละที่เอ่อ ยังต้องเห็นใจตัวเองเลยเพราะว่าเนี่ย จะเดินเดินไปไหนที ก็จะต้องมีแมสปิดปากแล้วก็ต้องมีเจลล้างมือติดตัวตลอดเลยเพราะว่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อน ตกใจเลยนะวะ นะครับมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับในช่วงแบบนี้นะแต่ไม่เป็นไรนะครับชีวิตต้องสู้ต่อไป เดินทางครับไปสู่เส้นทางทางไปหาของให้น้องแป้งครับผมจะตุนของที่น้องแป้งอยากได้ให้เยอะที่สุดแล้วก็ส่งไปทางเชียงตุง นะครับนะวันนี้ก็ มาดู ปลอกโทรศัพท์เพราะปลอกโทรศัพท์น้องแป้งเนี่ยเป็นรุ่นใหม่ก็น้องแป้งบอกอยากได้รุ่นใหม่ให้พี่แน่ไปซื้อทีผมก็บอกว่าได้เลยครับ เพราะเชียงตุงคงไม่มีแน่นอนขนาดร้านที่ผมไปซื้อโทรศัพท์เนี่ยที่คุณนัชชานนท์ยังไม่มีเลย นะเดี๋ยวจะไปดูครับเออได้รุ่นอะไรวะเนี่ย น่าจะโทรศัพท์มาด้วยหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูก่อนโทรศัพท์รุ่นอะไรวะ ต้องถามน้องแป้งก่อนครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูบรรยากาศด้านในกับการดู ปลอก โทรศัพท์นะครับ นะว่า ใส่ได้ไม่ได้ถูกใจไม่ถูกใจนะครับ ดูดิเงียบมากตลาดแม่สาย ร้านค้าเยอะกว่าคนเดิน ปกติถ้าเรามาเงี้ยโอ้โหคนเดินให้พลุกพล่านเลยรถติดเอียดอัดเอียดนะตอนนี้คือ โล่งครับ ลองดู เซลเซลเซลร้อยร้อยห้าสิบประมาณร้อยของอินพื้นนี่คือร้อยต่อรองราคาได้หมด ก็ลงก็รักได้หมดเลย อ่า
แกะง่ายร่อนดีไม่ติดเปลือกร้อนๆเลยมาครับ
ตลาดนะจริงๆตอนนี้มันต้องคนตรุมนะไม่มีเลย นะไปดูของที่น้องแป้งอยากได้ก่อนนะครับ แป้งอยากได้อะไรวะเนี่ย ตัวนี้ไม่แน่ใจจะมีหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน ผมก็มาดูของแต่งรถแต่งรถแต่งนู่นแต่งนี่เดินป่า จำเป็นต่อการเดินทางอะไรเงี้ยก็ค่อยๆดูไป เราซื้อทีมาซื้อเพียบเลยโอ้นี่ร้านอะไรนักกิจจำหน่ายสินค้า อันนี้จะเป็นของของกินไว้แปลงอยากได้อะไรวะเนี่ย ดูก่อนน่าจะราคาไม่แพงครับ เดี๋ยวดู สนใจ อยากกินบ๊วยเลย อันนี้ถุงเท่าไหร่ไม่แน่ใจครับ อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับ
อ่ามีหลายราคาค่ะ
อย่างเงี้ยอันนี้
ถุงเล็กสามสิบห้าสามถุงร้อยค่ะ
แปดสิบบาท
อันนี้แปดสิบบาท อ๋อ นึกว่าสามถุงร้อย
ครึ่งกิโลค่ะ
ครึ่งกิโล
สามถุงร้อยตัวนี้
โซนนี้นะ เอาสักอันหน่อยดีกว่า อันนี้มันเป็นบ๊วยหรือเป็นอะไรครับเนี่ย
บ๊วยค่ะบ๊วยหมดเลย
เปรี้ยวๆหวานๆเนาะ อันนี้สามถุงร้อยป่ะ
สามสิบห้าบาทสามถุงร้อย
ไม่ถึงโลนะ หลายๆอย่างนะ กินอย่างเดียวเดี๋ยวมันจะเบื่อ
เอาพักกันได้เนี่ย
ครับ
อันนี้ก็อร่อย เปรี้ยวหวาน
อ่ะ เชื่อน้อง ถ้าใครบอกอร่อยก็เชื่ออยู่ มีอีกอันหนึ่งอะไรดี อันนี้
เอาหวานไหมหรือว่าเอาเอา
เปรี้ยวๆครับ แกง่วง
เปรี้ยวๆไหม
อืม
ถ้าเปรี้ยวจะมีตัวนี้ สามอย่างเนี้ยจะเปรี้ยว
เปรี้ยว พอดีเลยพอดีน้องบอกหยิบเลย
เปรี้ยวหวาน
ได้ครับ หนึ่งร้อยบาท เอา
ได้นะคะ
ได้ มา จ่ายตังก่อน เดี๋ยวไปดูของให้น้องแป้งก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ใจอำใจแล้ว ไปไปมาของน้องแป้งไม่ได้เลย ผมได้ก่อนแหละ ขนม นะ มีแรงดึงดูดครับ ร้านขนม น่ากิน น่ากิน ไม่มีอ่ะ ไปดูตรงอื่นครับ ร้านโทรศัพท์นะครับ ตรงนี้ไม่มีครับ ไปดูตรงอื่นนะครับ หันเหทิศทางก่อน น่าจะไปดูซอกตรงนี้เขาบอกว่าดอยวาวมี โทรศัพท์รุ่นอะไรผมยังจำไม่ได้เลย ที่น่าจะเป็นร้านส่ง ร้านนี้มีเว้ย ร้านนี้มีเว้ย เดี๋ยวผมไปถามรุ่นโทรศัพท์ก่อนนะว่ามีของน้องแป้งไหม แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ เงียบไม่คลึกครื้นนะครับ ไม่เป็นไปตามที่ ผมเคยเห็นอยู่ นะครับ ดูเงียบดีจัง นี่เฉพาะของผู้หญิงที่ขายนะครับ ชุดกีฬานี่ก็มีนะ แต่ว่าเป็นชุดปั่นจักรยานซะมากกว่า ปลอกโทรศัพท์เมื่อกี้ไม่มีนะครับ ร้านเมื่อกี้รุ่น ใหม่ ไปดูร้านอื่นก่อน ร้านหน้านี่จะมีเปล่าไม่รู้ ทางไปพม่าเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ไปสิ ตรงไปก็ไปสิ ข้าม ข้าม ข้ามโดยที่ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องกักตัวครับ โดนจับเข้าคุกเลย มุซาก็มี อันนี้มีปลอกโทรศัพท์รุ่น A Samsung เอ สี่สอง ไหมครับ
มีมีแบบมีรายเดียวพี่
มีลายเดียวด้วยเนาะป๋อโทร ขอดูก่อนนะครับ ไม่รู้จะถูกใจหรือเปล่า ต้องไปดูลายก่อนครับนะ ดูเจ้าของก่อนว่าเขาจะเอาไม่เอา คือ ผมบอกเลยครับว่าไม่มีครับ นานเป็นรุ่นใหม่ด้วยนะครับ เราก็ เดินต่อนะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้าแล้ว เดี๋ยวจะเดินออกแล้วนะครับ เสื้อผ้าคงไม่ได้ดูแล้ว นอกเหนือจากของกินที่ผมได้ได้ไปซื้อมานะครับ เดี๋ยวจะเดินออกไปเส้นเรียบ ริม ริมคลองริมน้ำนะครับ ว่า เอ่อ ว่ายังไงดี กระปุกกระปุกกระปุก
อร่อยนะเจ้าสิบบาทเจ้าลองดูค่ะ
<laughs> ขอตัวก่อนครับ <laughs> ขอตัวก่อนนะครับ อ่าไปต่อไปต่อ ว่ากินก๋วยเตี๋ยวมาเมื่อกี้ไม่อยากจะบอกเลยว่าอิ่มมากครับมาแม้สายอะไรก็เจลลี่เจลลี่ ครั้งถูกว่ะ เดินไปเดินมานะคือไม่ได้เลยเลย กระเป๋าคาดเอวไอ้โม่งดูดีนะเนี่ยใส่ขับรถ ดูดิ ผ้าปิดปากแมสเลยนะเนี่ย มันแมสปิดปากเลยนะครับดูดีมากแต่ว่าใส่ขับรถเนาะ กระเป๋านี้ก็ดีนะครับใส่ของเวลาขับมอเตอร์ไซค์มันก็ง่ายอะ ถุงมือโอ้ถูกมากเลยอ่ะ สิบบาทแมส เป๋าสี กางเกงชั้นในโอ้อันนี้ดูร้านนี้ดีไว้ถุงมือสวยไว้แต่ว่ามันไม่กัน โอ้ผมซื้อในเน็ตคู่ละสี่ห้าร้อยไม่รู้ที่นี่ขายคู่เท่าไหร่แต่ดูดิ หาเรื่องเสียตังค์แล้วอุ้ยดูดีเว้ย ดูเลยนะครับ ว่าโถถุงมือสวยมาก โอ้ น่าจะร้อยกว่าบาทดูดีมากเลย ผมมาซื้อแม่สายที่ถูกๆนั่นเลยสีถูกใจด้วย แต่มีแล้วขอโทษทีไปต่อ โอ้ดีมากเลย เสื้อโยคะเอาไปปูนอนได้ปะเนี่ยนอนบนรถ น่าสนใจร้านนี้เดี๋ยวจะกลับมาดูใหม่ น่าซื้อมาก อ่าร้านโทรศัพท์อีกแล้วร้านนี้เยอะ มีมี Samsung เอ สี่สอง ไหมครับ
เอสี่สองบ่มีห้าใบ
โอ้ไม่โนโทษทีครับ <laughs> ขอบคุณครับ เอ สี่สอง ไม่มีเว้ยเฮ้ย ไปดีกว่านะน่าจะไม่ได้ครับ ไม่มีสักร้านเลยเนาะก็เงียบดีครับตลาดวันนี้ไม่ไม่มีอะไรเลย เงียบเหงาก็ว่างเปล่านะครับ อยากจะอุดหนุนก็ซื้อเยอะแล้วขนมปังอันนี้ขายดีมากขนมปังทางฝั่งพม่าละแปดสิบ Enjoy อร่อยมากๆครับนะ ผักเด็กส่งเข้าประกวด Chinese Town นะครับ China Town อ๋อสองแบนสามสิบบาทเอง อ๋อไหนขอดูครับมีแล้วครับ แบนสามสิบบาท แต่ว่าจะเป็นอันไหนไม่รู้ครับ
ได้ถึงสี่สิบเลยนะเนี่ย
ไปใช้นิทาวกันนะครับ กระเป๋าตังกระเป๋าสะพายมีหมดอยู่ที่ว่าเราจะเอาอะไรเองแค่นั้นนะ ไปเรื่อยๆนะ โอ้โหเงียบดีจัง <sighs> ไป โอ้โห ไม่รู้จะซื้ออะไรดีครับตาลายครับ <laughs> ไม่รู้คนมุงอะไรถ้าคนมุงร้านอะไรก็ซื้อร้านนั้นคราวนี้คนไม่มีมุงเลยเพราะว่า แหมเสื้อกันหนาวก็ ซื้อน้องแป้งสักตัวดีกว่าไหม ซื้อกันหนาวน้องแป้งสักตัวดีกว่าไหม หรือว่าต้องซื้ออะไรแบบเซอร์ไพรส์หน่อยให้ รู้อีก ซื้อกันซื้อกันหนาวน้องแป้งสักตัวดีกว่า มา ว่าเงินมันร้อนเนี่ยคนมีคุยคนมีตังคุยลำบาก นะครับก็เดี๋ยวซื้อให้เธอสักตัว เธออยากได้นักอยากได้หนาโธ่ เอาป่าแน่ตอนนี้ไปเลยดีกว่าโอ้ดูดีเว้ย นี่นี่นี่ตัวนี้เล็งไว้เนี่ย เท่าไหร่ไม่รู้ครับนะ อืมจะซื้อเสื้อเธอตัวก่อน มาแล้วครับ จะไปซื้อปลอกโทรศัพท์ไปไปมาปลอกโทรศัพท์อันร้อยสองร้อยไม่เอา เอาทีต้องซื้อเป็นพันนี่ไม่เท่าไรแล้วสองตัวได้เป็นไงสีเขียวกับสีชมพูไปดูเอาเองนะครับคืออะไร แล้วเราน้องแป้งรีวิวเอานะครับผมไปจัดให้น้องแป้งแล้ว <sighs> นะ คือไม่รู้จะทำไงได้มันมันยังว่าน้องเขาอยากได้ไงเขาก็ไม่สามารถมาดูเองได้นะนอกเหนือจากผมเป็นคนส่งไปให้น้อง นะครับน้องก็น่าจะ มีแรงพลังในการที่จะทำคลิปแล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้เธอได้ความอบอุ่นจากจากเนี่ยจากใครอ่ะก็จากผมแหละ นะจะซื้ออะไรกระโปรงกระโปรงกระเป๋าเสื้อผ้าอะไรก็เอาไป ส่งทีต้องส่งให้คุ้มนะครับไม่งั้นแล้วค่าขนส่งจะแพงถ้าเกิดส่งหลายรอบเข้าส่งซื้อเสื้อผ้าได้ทีเป็นตัวสองตัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นซื้อไปก็ให้คุ้มที่น้องเขาเอ่อ เขาอยากได้เลย จัดไป รองเท้านี่ไม่ได้นะห้าม ก็รัดนี่ได้อยู่ ข้าวฟืนอุ่นข้าวแรมฟืน ข้าวซอยถั่วพู อ่ะโอเค ผมได้บวยหนึ่งน้องแป้งได้นี่เลย สองตัวเลยนะ ถ้าเราซื้อเยอะๆมันก็ไม่คุ้มนะถือว่าคุ้มคุ้มในการส่งคุ้มค่าส่งแล้วกัน นะครับถนนถนนเงียบหมดเลย ก็ยังมีคนมาเที่ยวอยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะแต่ว่าก็ น้อยน้อยน้อยจริงๆนะครับ แต่ผมเดินตลาดตรงนี้เสร็จแล้วผมก็จะออกออกจากตลาดนะครับก็ ปกติแล้วคนจะเยอะมากเนี่ยรถเนี่ยติดมากผมขับอาทิตย์ก็ปิ้มปั๊มปิ้มปั๊ม คนก็พุบพับพุบพับนะ วันนี้เปลี่ยนไปแต่ว่าต้องทำไงได้อะเราก็ต้องสู้กันต่อไปชีวิตนี้ ทำไมนะมันยังต้องดิ้นกันต่อนะ อ่ะเดี๋ยวจะล่ำลาบรรยากาศการเดินตลาดนะตอนนี้ไปให้ทุกคนได้ชม ครับเรื่องราวดีๆแบบนี้ ยังคงได้เห็นอีก นะครับเพราะว่าอ่า โลกก็ยังคงหมุนเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมแล้วก็ให้กำลังใจ ที่ดีเสมอมาครับ รถที่ว่าที่จอดรถเต็มๆตอนนี้คือโล่งนะแข่งกันเรียกลูกค้าแหละอ่ะ ลำลาบรรยากาศแบบนี้ไปที่หลายคน กำลังอยากจะมาเที่ยวแต่ไม่มีโอกาสก็คงวิตกกังวลกับเรื่องราวที่วันนี้มันยังคงเป็นเป็นอยู่นะครับ ไป